Good evening ฮัฟฟูฮัฟฟูฮัฟฟูสวัสดีตอนเย็นเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเย็นครับ ทานข้าวเย็นกันหรือยังเอ่ย อย่าลืมทานข้าวด้วยนะ ทานข้าวกับอะไร Hi โอ้ยแล้วช่วงนี้เป็นอะไรโทรศัพท์ตกบ่อยมาก โทรศัพท์ล้มบ่อยมาก ถ้าไม่ตกจากที่สูงก็ตกล้มมาอย่างเงี้ย ฮะ สงสัยดูหนังผีเยอะกุมารทองเลยมาแกล้งวะ <laughs> เกี่ยวกันไหม สวัสดีค่ะทุกคน Hi how are you How have you been everyone ทุกคนกำลังอยู่กับวิเจ fujihara ยามาโตะนะคะทางช่อง